สวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The People Show สำหรับวันนี้นะคะ วันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมค่ะ อยู่กับคุณเป้และก็โอค่ะ
ครับพูดถึงในช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดน่าเป็นห่วงนะครับถ้าเราไปดูหลายจังหวัดในภาคอีสานมีน้ำท่วม
ค่ะ
อย่างชัยภูมิน้ำท่วมมารอบ2แล้วนะฮะแต่เมื่อวานที่ผมตามข่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะน้ำท่วมรอบ2ในเมืองชัยภูมิเริ่มลดลงละ แล้วเพราะอะไรเพราะว่าหลายภาคส่วนเนี่ยเขาระดมเครื่องสูบน้ำออกไปสูบออกมาเลยนะฮะจากในเมืองเนี่ยแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนที่สถานการณ์จะดีขึ้นน้ำท่วมรอบ2เนี่ยนะฮะอยากจะให้ดูการทำงานของทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ว่าเขาทำงานหนักกันแค่ไหนและเสี่ยงอันตรายขนาดไหนครับเรามีคลิปที่ได้มาจาก TikTok นะฮะ เดี๋ยวทีมงานเขียนชื่อให้ผมหน่อยว่า TikTok จากใครนะขึ้นเครดิตให้นิดนึง นี่นะฮะ นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ ที่เขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้าน ที่ชัยภูมิไหลไปกับน้ำแบบนี้เลยนะฮะ แต่ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังยิ้มได้อะ
โอ้
กำลังใจเขาดีดูสิฮะ
ค่ะ
นี่คือเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับโอ้โหช่วงที่น้ำไหลอะ
นี่เห็นเหมือนน้ำเงียบๆแต่น้ำแรงนะน่ะ
โอ้น้ำแรงไหลเชี่ยวเลยอะดูสิฮะ
ค่ะ
นี่คือความช่วยเหลือที่ถูกส่งเข้าไปแต่เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมอยู่แล้วไง
ค่ะ
ชูชีพนี่สำคัญมากๆเลยนะฮะ
อืม
โอ้โหดูสิฮะคือไหลไปแบบไวมากเลย
โอ้โฮคุณดูสิ น้ำแรงมากอะ
โห พอเดินแบบนี้เราเห็นเลยอ่ะ
ใช่ เห็นชัดเลย
คือหลายๆจุดที่น้ำแรงเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตรงพนังเนี่ย พนังกั้นน้ำเนี่ยมันแตกพอแตกเสร็จมันเป็นรู
ค่ะ อะ
น้ำก็ไหลทะลักออกมา
อืม
ใช่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะน้ำที่ไปเชี่ยวแล้วก็ไปค่อนข้างแรง นะฮะ
แต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นได้เลยนะคุณในวิกฤตแบบนี้น้ำใจของคนไทยไม่เคยขาดจริงๆค่ะ
นะฮะ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ภาพจาก TikTok นะฮะของคุณธรรมฤทธิ์ นะฮะ คุณธรรมฤทธิ์นะฮะนามสกุลอะไรนะฮะ สิงแก้วโอเคคุณธรรมฤทธิ์สิงแก้วนะครับ โอเคมีคลิปเพิ่มอีกไหมฮะหรือมีเท่านี้ฮะ มีให้ดูเท่านี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้ก็ย้ำอีกทีว่าทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่เลยที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในชัยภูมิเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าดีขึ้นตามลำดับแล้ว
ใช่ค่ะ